เกษตรอินดี้สวัสดีจ้าจ้ามื้อนี้ก็ อันเอานมแพะมาส่งให้ลูกค้าเด้อจ้าอยู่ร้านกล้วยแขกเนี่ยจ้า อัน ปกติขายอยู่นี่เด้อจ้านมแพะอ่าสี่ขวดร้อยจ้ะพี่น้องนี่จ้าก็ อันพัดเจอไรแล้วนอกเย็นเพิ่งสิแช่เย็นได้แป๊บหนึ่งยังบ่ทันเย็นหลายดอกจ้าก็เอามาส่งให้เพิ่นเด้อจ้านี่จ้า อันนี้สองเจ้าเด้อจ้านี่ ก็พามาชม อันนี้บ้านเพื่อนเพื่อนกะ อ่า เกษตรพึ่งพาตัวเองเด้อจ้านี่ อ่าพามาชมอันนี้เพิ่นกะ อันขายต้นไม้จ้ะพี่น้องนี่เด้อจ้ะอ่าเพิ่นเป็นร้านขายต้นไม้อ่า นี่ ไม้ไม้ประดับ ไม้สวนครัวจ้ะเพิ่นกะเพาะเองขายเองเนี่ยจ้ะพี่น้องถุงละสิบบาท อ่าสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ชนิดหมากชงหมากโชอหย่างจ้ะ มอนเบอรี่เจ้จ้ะพี่น้องนี่เด้อจ้ะ อ้าวมาแล้วจ้ะคนขายกล้วยแขก <laughs> คนขายของแล้วจ้ะหน้าร้าน เอ่อ นี่เด้อจ้ะเพิ่นกะ กล้วยนี่กะ ของสวนเพิ่นเองเด้อจ้ะพี่น้องนี่สวนอยู่ข้างหลังนี่แหละจ้ะ นี่บ้านเพิ่นกะอยู่ติดถนนใหญ่แล้วก็ อ่าขายกล้วย อ่าฤดูอ่าเพิ่นขายไอ้ดอกกระเจียวน้ำจ้ะพี่น้องแต่นี่มันบ่แม่นฤดูวังหันเพิ่นเป็นฤดูขายดอกกระเจียวเพิ่นก็มีกระเจียวมาขาย อ่อนๆกำละสิบบาทยี่สิบบาทกำละเพิ่นขายกำละสิบบาทเบิดแต่พี่น้องขายดีจ้ะกระเจียวค่าอย่างสิจ้ะ อันนี้เพิ่นก็ไปเอาอันผลิตภัณฑ์ อ่าไปต่างจังหวัดมาเพิ่นก็เอาผลิตภัณฑ์อัน นี่นะจ๊ะ มาเพิ่ม อ่าผลิตภัณฑ์ไอ้ นี่จ้ะแปรรูปกล้วยแขกกล้วยทอดอย่างนี้เพิ่นเฮ็ดเองนะจ๊ะพี่น้องนี่เด้อจ้ะ อืมปกติเพิ่นเฮ็ดเองนะอันนี้น้ำตาลนี่เอามาจากอัน อย่างเพชรบุรีจ้ะแต่พวกกล้วยแขกกล้วยฉาบกล้วยทอดนี่ปกติเพิ่นเพิ่นขายเองแล้วก็แลนน้ำบ้านพวกพวกลูกค้าที่ว่าหูจักหูจักก็สิอ่าโทรไปมื้อนี้มีกล้วยแขกเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคู่มื้อนะจ๊ะ แต่แต่ส่วนใหญ่สิขายตลอดอะแต่ว่าบางมื้อเพิ่นก็หยุดจังซี่นะจ๊ะพี่น้องนี่นะจ๊ะ กะ พามาชมนะจ๊ะมื้อนี้พา เอาอัน ชมสวน <laughs> เด้อ สวัสดีจ้าเอาอันนมแพะมาส่งจ้าวันนี้ <laughs> เออกำลังกินข้าวพอดีมาถึงจังหวะเลยพี่น้องเออ
มา
เพิ่นว่า
มีการว่าเอานมแพะมาส่งมีการแถมได้ได้ข้าวหนึ่งมื้อ
เอาน้องแพะมาส่งจ้ะมาส่งอยู่สวน เอ่อ อ่าบ้านยังก็จ้ะนี่
บ้าน
สวน
ห้วยบ้านสวนกำปู
บ้านสวนก้ามปูจ้ะพี่น้องเอ่ออันนี้พาอัน ท่านผู้ชมใน YouTube มาชมเด้อจ้ะพี่น้องโอ้ยมาถึงจังหวะพี่น้อง <laughs> ได้กินข้าวน้ำแล้วนี่
ได้บ่จ้ะ
<laughs> จ้ะ กะนี่พาชมสวนก่อนเด้อจ้ะนี่อันนี้มาเจ้าของกะนำมา อ่าพาชม เนี่ยจักหน่อยเด้อจ้ะนี่นะจ้ะพี่น้องเพิ่นกะสิปลูก พริกปลูกมะเขือปลูกสวนครัว แต่ว่าเฮ็ดอันไปในรูปแบบอ่า สวยงามนำจ้ะอ่า เฮ็ดอ่าสวนครัวเฮ็ด ปลูกพืชผักอย่างจังซี่จ้ะติดถนนแล้วก็ขายเองจังซี่นะจ๊ะพึ่งพาตนเองจ้ะ อืมเพิ่นก็ว่าถ้าต่อไปเดี๋ยวเพื่อมีตู้เย็นมาลงอหย่างจังซี่นะถ้ามีนมแพะก็เอามาฝากขายได้จังซี่นะจ๊ะพี่น้องนี่เด้อค่ะ อันนี้ดอกกระเจียวแต่ว่ามันเบิดฤดูมันนะจ๊ะมันสิทิ่มใบแล้วจ้ะ ช่วงนั้นก็งามก็ขายคู่มือจ้ะพี่น้องแล้วก็ค่าสิพี่น้อง เออเพิ่นใส่ระบบน้ำเพิ่นเฮ็ดระบบน้ำเพิ่นก็บ่ต้องยากฮดแม่จ้ะพุ่นแท่งเพิ่นเด้อจ้ะพุ่น อ่านี่บักขามเทศเพิ่งลงได้ อ่ายังบ่ทันสองปีดีเพิ่นว่าตอนนั้นมานี่เพิ่นเพิ่นมีระบบน้ำมันก็ใหญ่เร็วเด้อจ้ะนี่ ของเจ้าของซื้อมา <laughs> บ่ขยับไปใส่เลยพี่น้องนี่ ฝรั่งกล้วยกล้วยนี่เพิ่นได้ขายแล้วเด้อจ้ะพวกฝรั่งพวกหยังถ้าเพิ่นลงลงหลายๆคือลงไว้กินเองใส่เองว่าเหลือกินเพิ่นก็ไปตั้งขายโลสองโล หน่วยสองหน่วยแล้วแต่ยี่สิบสามสิบแล้วแต่ขายไปพี่น้อง อันนี้นะสิเป็นอ้อยคั้นน้ำจ้ะนี่จ้ะ อ่าเพิ่นเฮ็ดผสมผสานเล็กๆหน่อยๆไปผักบุ้งผักชีอหย่างจ้ะก็คือเฮ็ดกินเจ้าของน้ำเหลือกินก็กำอย่างละนิดอย่างละหน่อยตั้งขายหน้าบ้านผสมผสานไปให้มันได้หลายๆอย่างจังซี่นะคะ นี่เด้อจ้ะอันนี้เห็นค่าเพิ่นนี่ก็คือเพิ่นก็ลงบ่หลายลงซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่จ้ะ พื้นที่น้อยๆนี่ประมาณ บ่เกินสามเมตรนี่ กว้างสามเมตรยาวแค่ บ่ฮอดสิบเมตรนี่นี่เพิ่นได้ขายคู่มือนะจ๊ะ อืม นี่เด้อจ้ะพี่น้องพาชมสวน กะเดี๋ยวสิ ไปอันเข้าวงกับเพิ่นก่อนเด้อจ้ะพี่น้องอันมื้อนี้ก็เดี๋ยวลาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าพาชม ก็ จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อจ้าเพื่อว่าไปเที่ยวสวนใดอันเป็นตะเบิงหรือว่าหนาเอามาเป็นเคสศึกษาก็เดี๋ยวอ่านำเล่าสู่ฟังจากพี่น้องสวัสดีจ้า